สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่UzA14วันนี้เราอยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังกันเหมือนเดิมเนาะในภาพยนตร์เรื่อง DEADSNOW ผีหิมะกัดกระชากหัว ว้าว ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังสปอยกันนะครับก็ต้องขอบอกกันเลยว่าเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยฉากนองเลือดจกไส้กันแหวะพุงแล้วก็มีแต่ฉากที่รุนแรงรุนแรงเต็มไปหมดนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะมีการเซ็นเซอร์ภาพนั่นก็คือการย้อมสีให้มันดู soft ๆลงนั่นเองและสำหรับใครที่พร้อมจะฟังสปอยแล้วอย่าลืมกด subscribe ที่กดไลค์กันก่อนด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะฉันขอไปจัดการกับ wallpaper ในจอโทรศัพท์ของฉันกันก่อนเพราะมันชักจะเริ่มเก่าๆเลยโคตรเชยด้วยแอป Nox Lucky Wallpaper ที่เป็นแอปเปลี่ยนรูปพื้นหลังมีรูปมากมายหลายประเภทแถมยังคมชัดจัดถึง 4K และยังสามารถปรับเข้ากับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้ออีกด้วยและในแอปนี้ยังมีภาพเคลื่อนไหวแบบ 3D ให้เลือกใช้ใครชอบดุกดิกแบบไหนก็เลือกใช้ได้เลยแถมเรายังสามารถตั้งภาพเคลื่อนไหวพวกนี้ไปเป็น wallpaper มันมีสายเรียกเข้าได้อีกด้วยตั้งได้เลยนะว่าจะให้มีเสียงหรือไม่มีเสียงดิ้งดองดิ้งดองหรือถ้ายังไม่ถูกใจก็สามารถนำคลิปจาก TikTok หรือ IG มาตั้งเป็น wallpaper แทนก็ได้นะโอ้ว้าวอันนู้นก็ดีอันนี้ก็แจ๋วแจ่มขนาดนี้ต้องไปหาโหลดได้ที่ทางระบบ iOS และ Android แต่ระบบ iOS เนี่ยอาจจะยังมีฟีเจอร์ไม่ครบนะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตมาทีหลังส่วนสาวก Android ก็สามารถเข้า Play Store ก็พิมพ์ไปเลยว่า Nox Lucky Wallpaper หรือถ้าใครยังหาไม่เจอก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโหง่ายขนาดนี้อย่าลืมโหลดมาใช้กันล่ะคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย ในเรื่องราวของผีกระชากหัวนี่นะครับมันเริ่มขึ้นเมื่อมีพวกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนกันทั้งหมด 7 คนได้ออกมาเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ที่เขาแห่งหนึ่งและในกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเพื่อนชาย 4 คนนั่นก็คือมาร์ติน รอย วีเกิร์ตและเออร์แลนด์ส่วนผู้หญิงที่เหลืออีก 3 คนมีชื่อว่าลิฟ ฮันนา และคริสและในกลุ่มพวกผู้ชายที่กำลังพูดคุยสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาได้ไปฝึกเป็นทหารในกองทัพมา มาร์ตินก็เลยถามข่าวๆของซาร่าเพื่อนอีกคนในกลุ่มที่ออกมาล่วงหน้าพวกเขาก่อน1วันแต่วิเกิร์ตก็บอกว่าเธอคงจะรอเราอยู่ที่กระท่อมแต่เมื่อสุดท้ายพอพวกเขาทั้งหมดไปถึงกระท่อมที่ว่านั้นก็ไม่พบใครสักคนแต่แทนที่กลุ่มวัยรุ่นจะออกตามหาเพื่อนสาวของพวกเขาพวกเขาทั้งหมดกลับเลือกที่จะออกไปเล่นกันตามภาษาวัยรุ่นหนุ่มสาวและเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งค่ำคืนแรกมาถึงเอาล่ะพร้อมจะกล่าวกันหรือยังเพราะว่าในคืนเดียวกันนั่นเองหลังจากที่ทุกคนกำลังเล่นสนุกสนานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยยายลิฟที่ปวดขี้ขึ้นมากระทันหันก็รีบวิ่งออกจากกระท่อมเพื่อไปที่ห้องน้ำเล็กๆที่อยู่ด้านข้างและในขณะที่เธอกำลังนั่งคลี่อยู่นั่นเองความรู้สึกของเธอก็รู้สึกว่ามันมีใครบางคนกำลังแอบมองเธออยู่และเมื่อเธอทำธุระเสร็จแล้วเธอก็ออกมายืนจังก้าก่อนจะมองไปรอบๆและตะโกนถามใครอ่ะ จนกระทั่งเธอเห็นเงาของคนวิ่งผ่านป่าตรงหน้าของเธอและด้วยความตกใจเธอจึงรีบวิ่งหนีตรงเข้าไปที่กระท่อมและบอกให้เพื่อนๆของเธอเนี่ยได้รับรู้ว่ามีคนอยู่ข้างนอกแต่เจ้ารอยที่ออกไปสำรวจดูเนี่ยก็บอกว่ามันไม่มีใครหรอกเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเวลาอยู่ในป่าก็บ้าแบบนี้แหละจนกระทั่งมีเงาของชายแก่คนหนึ่งโผล่ออกมา <laughs> ทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากแล้วตาแก่คนนั้นก็พูดว่าขอกาแฟให้ลุงหน่อยเซ่และเมื่อตาลุงแกได้เข้ามานั่งในกระท่อมแล้วแกก็เริ่มถามคำถามกับทุกคนว่ามาทำอะไรกันที่นี่ไม่รู้เลยว่าที่นี่เนี่ยมันอันตรายเป็นพื้นที่ต้องสาปที่โหดร้ายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วซีเกิดบอกว่าพวกเขาเป็นแค่วัยรุ่นและมาเที่ยวในวันหยุดเท่านั้นตาลุงก็เลยถามต่อว่ากระท่อมนี้เป็นของใครซีเกิดเล่าต่ออีกว่ากระท่อมนี้เป็นของแฟนของเขาที่ชื่อว่าซาร่าเธอเป็นนักกีฬาสกีและเข้ามาล่วงหน้าก่อนเรา1วันแต่ตอนนี้เธอไม่อยู่เพราะเธอน่าจะฝึกขับสกีอยู่ด้านนอกแถมยังเห็นเธอเล่าว่าภูมิประเทศแถบนี้เนี่ยมันแย่มากแต่ตาลุงนั้นนะครับก็หัวเราะออกมาเบาๆแล้วบอกว่าสภาพภูมิประเทศเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากับปีศาจที่อยู่ที่นี่หรอกเว้ยและเริ่มเล่าเรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่พวกทหารนาซีเนี่ยได้เข้ามาตั้งรกรากที่นี่ได้เริ่มออกปล้นฆ่าชาวบ้านและแย่งชิงสมบัติทุกอย่างยึดมาไว้เป็นของตนเองจนกระทั่งพวกชาวบ้านน่ะทนไม่ไหวเลยรวบรวมอาวุธเท่าที่หาได้และเข้ามารุมสกรัมจัดการกับเจ้าพวกทหารนาซีนี่ตายห่ากันโดยทันทีแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบเท่านั้นเพราะพวกทหารนาซีนั้นหวงสมบัติมากใครก็ตามที่แอบแย่งชิงสมบัติของพวกมันไปมันจะลุกขึ้นมาเคี่ยมโดยทันทีเมื่อเราจบแกก็ลุกขึ้นไปพร้อมกับบอกว่าขอบคุณสำหรับกาแฟลุงจะไปแล้วไอ้เจ้าลอยก็ลุกไม่ส่งพร้อมกับหัวเราะออกมาดังๆว่า <laughs> เครื่องแกก็เอามาจากพันทิปพวกผมทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เนี่ยเรียนหมอกันมาทั้งนั้นไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกนะลุงแต่เจ้าลุงก็โผล่กวดเข้ามาแล้วก็บีบคอของลอยแล้วบอกว่าเรียนหมอเหรอพวกหมอมันสอนแกสู้กับปีศาจไหมล่ะเฮ้อแกพูดออกมาและออกจากบ้านไปอย่างหน้าตาเฉยซึ่งไม่ไกลกันนั่นเองนะครับไอ้เจ้าตะลุงที่ออกมาจากกระท่อมได้ก็มาตั้งเต็นท์เพื่อที่จะได้นอนพักผ่อนแต่เขาเดินไปเจอกับอะไรบางอย่างที่กำลังเดินอยู่รอบๆเขาเห็นอย่างนั้นก็เลยเอื้อมมือไปหยิบปืนและบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ข้างนอกกูมีปืนนะเว้ยและเมื่อแกออกมาเดินสำรวจนอกเต็นท์ก็เจอเขากับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนตั้งงานอยู่ตรงหน้าเขาก่อนที่จะมีเงาปริศนาพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและทุบเชือดคอเขาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวตาลุงที่เริ่มรู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกปีศาจเขาเล่นงานก็เริ่มตะเกียกตะกายกลับเข้าไปสู่เต็นท์แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับเพราะเจ้าอสุรกายตัวนั้นพุ่งเข้าไปหาเขาเลยเริ่มขย่ำจนเขาตายคาเต็นท์ในทันทีและเช้าวันต่อมาก็มาถึงซีเกิดที่เริ่มนึกถึงคำพูดของตาลุงเมื่อคืนก็อดที่จะเป็นห่วงซาร่าไม่ได้เขาเลยบอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะขอตัวออกไปตามซาร่าด้านนอกส่วนพวกนายทั้งหมดก็เล่นอยู่ที่นี่ให้สนุกไปเดี๋ยวฉันจะกลับมาก่อนจะเริ่มขับเจ็ตสกีมุ่งหน้าไปตามหาซาร่าในทันทีและเที่ยงวันวันนั้นในระหว่างที่เขากำลังพักนั่งกินข้าวเขาก็ไปเจอเขากับเต็นท์นักท่องเที่ยวใบหนึ่งและเมื่อซีเกิดเข้าไปสำรวจเขาก็พบกับซากศพที่ไม่ใช่ใครที่ไหนตาลุงเมื่อคืนนี่หว่าซึ่งเมื่อตั้งสติได้เขาก็รีบขับเจ็ตสกีหนีไป พร้อมกับตะโกนหาซาร่าซาร่าไปตลอดทางจนกระทั่งเขาไปเจออุบัติเหตุร่วงลงไปในถ้ำที่แอบอยู่ภายใต้พื้นหิมะจนทำให้ตัวของซีเคิร์ตนั้นสลบไสลไปในที่สุดในส่วนของพวกเพื่อนๆที่รออยู่ในกระท่อมก็กำลังสนุกสนานกันในเรื่องที่พวกเขากำลังล้อเลียนมาร์ตินที่ว่าตัวของมาร์ตินนั้นเรียนหมอแต่ดันกลัวเลือดหยดเดียวซะได้เออร์แลนด์ที่อยากเสริมความสนุกแต่ว่าเบียร์ของพวกเขาก็ดันหมดไปซะก่อนเขาเลยเอื้อมมือไปหยิบเบียร์ที่ฝังไว้ใต้ถุนของบ้านก็ไปเจอเขากับลังไม้เก่าๆใบหนึ่งเออร์แลนด์เลยหยิบมันขึ้นมาพร้อมกับเปิดดูก็พบว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยสมบัติมากมายไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองสร้อยคอหรือเหรียญทองแดงพวกเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นต่างก็หยิบฉวยเอาเป็นของตัวเองยกเว้นแต่เพียงมาร์ตินเท่านั้นที่บอกกับคนอื่นๆว่าเราไม่ควรเอาของพวกนี้มาเป็นของตัวเองนะมันไม่ใช่ของเราแต่ถ้าคิดจะแบ่งกันจริงๆแล้วก็พวกเราทั้งหมดเนี่ยต้องรอเซอร์เกิดกลับมาก่อนเออร์แลนด์ก็เลยบอกว่าจะเอายังไงก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ขอไปคลี่ก่อนนะครับแต่เมื่อเขากำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำนั้นเขาก็ต้องตกใจเพราะว่าเห็นคริสเนี่ยได้ตามเขาเข้ามาด้วยและเริ่มทำการปฏิบัติการโขกกันอยู่ในห้องน้ำและเมื่อเสร็จสิ้นการโขกกันแล้วเจ้าเออร์แลนด์ก็มานั่งยิ้มแกล้มปีแบบสบายตัวกับเพื่อนๆไอ้เพื่อนๆก็ถามว่าคริสหายไปไหนซึ่งตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้นั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำแต่ว่าในตอนนั้นนะครับก็มีอะไรบางอย่างดึงเธอตกลงไปในส้วมขี้และเมื่อเธอตะเกียกตะกายขึ้นมาได้เธอก็ต้องตกใจเพราะนอกจากขี้จะเต็มตัวแล้วเธอยังมีบาดแผลจากการแทงอยู่ที่ท้องอีกด้วยคริสจึงเริ่มร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆกูตกส้วมขี้อีหลีเด้อแต่ว่าก็ไม่มีใครที่ได้ยินเธอครับจนกระทั่งมีเงาปริศนาโผล่เข้ามาและกระชากเธอหายไปในความมืดและในเสี้ยววิธีนั้นฮันนาก็เปิดประตูออกมาพร้อมกับบอกเพื่อนว่าเหมือนฉันได้ยินเสียงร้องของคริสนะและเมื่อทุกคนเห็นว่าคริสได้หายตัวไปเจ้ามาตินก็ไปเจอเข้ากับปืนลูกซองที่แขวนอยู่บนประตูครับเขาก็เลยหยิบมันมาถือไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองและฮันนาที่กำลังมองหาคริสจากนอกหน้าต่างก็ไปเจอเขากับใบหน้าของคริสที่โผล่ขึ้นมาทำให้เธอโล่งใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนของเธอยังไม่ตายไม่ตายก็แปลกแล้วครับเพราะมันกลับกลายเป็นคนที่กำลังถือหัวเธออยู่นั่นเองตัวของฮันนาเองก็เลยเผลอกรีดออกมาดังลั่นพร้อมกับบอกเพื่อนๆว่ามีคนถือหัวของคริสอยู่ที่หน้าต่างยายลิฟเลยก้มไปจ้องดูก็บอกว่าบ่เห็นจะมีใครเลยและทันใดนั้นก็มีมือผีโผล่เข้ามาและเป็นผีกระชากหัวพวกเขาทั้งหมดจึงรีบช่วยเหลือเธอโดยการรั้งตัวเธอไว้และให้ฮันนาใช้มีดฟันไปที่ผมของลิฟจนสามารถที่จะหลุดออกมาจากมือมันได้และในจังหวะเดียวกันนั่นเองพวกอสูรร้ายก็กรูเข้ามาจนทำให้กระท่อมทั้งหลังโยกซ้ายโยกขวาและเมื่อฮันนาหยิบแขนของมันขึ้นมาดูก็พบว่ามีแหวนที่เป็นสัญลักษณ์สวัสดิกะที่เป็นของพวกเยอรมันนาซีอยู่ด้วยทำให้พวกเขาทั้งหมดเชื่อแล้วว่าพวกนี้ต้องเป็นพวกผีดิบที่ฟื้นขึ้นมาฆ่าพวกเขาตามที่ตาแก่นั้นพูดให้ฟังแน่นอนและในระหว่างที่พวกเขาทั้งหมดกำลังช่วยกันกันบ้านนั้นอยู่นะครับเจ้าเออร์แลนด์ก็ดันพลาดท่าถูกเจ้าพวกผีดิบกระชากตัวออกไปนอกหน้าต่างและใช้มือบี้ไปที่ศีรษะเขาจนสมองเขาหลุดออกมาและพวกมันทั้งหมดก็ได้เริ่มหายไปในความมืดจนกระทั่งเช้าวันต่อมามาถึงมาร์ตินก็เริ่มวางแผนว่าถ้าพวกเราอยากรอดพวกเราต้องแยกกันและให้แบ่งกันไปเป็นตี้ตีละ2คนตีหนึ่งให้ตรงไว้ที่รถและขับออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือส่วนอีกตีหนึ่งให้ถ่วงเวลามันไว้แหมและมันจะเป็นใครไปได้ล่ะครับถ้าไม่ใช่สองหนุ่มอย่างลอยและมาร์ตินที่จะต้องคอยล่อพวกซอมบี้ให้กับสาวๆซึ่งไอ้วิธีที่ใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคารวะจากใจจริงๆ โธ่ นั่นซอมบี้นะไม่ใช่หมา ในส่วนของวีเกิดเองเมื่อเริ่มฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้ออกสำรวจถ้ำและไปเจอเข้ากับเซอร์ไพรส์นั่นก็คือหัวของซาร่าแฟนสาวของเขานั่นเองแถมในถ้ำนี้ยังมีอาวุธของพวกนาซีมากมายก่อนที่สุดท้ายเขาจะโดนซอมบี้ตัวหนึ่งกระทืบกระเด็นออกมาจากนอกถ้ำและมันก็รีบตามออกมาและเริ่มซ้ำเขาด้วยทันทีในเมื่อมันเห็นว่าวีเกิดนั้นอ่อนแรงมันก็ก้มไปและกัดที่แขนของเขาแต่ว่าเจ้าวีเกิดก็ไม่ยอมครับเขาก็ก้มไปกัดที่แก้มของมันคืนไอ้เจ้าซอมบี้นาซีตัวนี้ก็ดันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดส่วนวีเกิดที่เห็นโอกาสก็หยิบเอาหมวกของมันและก็หน่ำฟาดไปที่หน้าของมันจนสลบไปแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าดันมีพวกนาซีอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาวีเกิดจึงหันไปหยิบมีดของนาซีที่ตกอยู่ที่พื้นและปาไปที่หน้าของมันจังๆก่อนจะรีบลุกขึ้นและกระทืบมันจนกระเด็นเข้าไปแทงเข้ากับกิ่งไม้และในจังหวะที่เขากำลังหันหลังอยู่นั่นเองไอ้เจ้าซอมบี้ที่ถูกหมวกฟาดหน้าไปก็ฟื้นขึ้นมาและวิ่งพุ่งมาตรงเข้ากระแทกตัวเขาจนกระทั่งทั้งสองคนร่วงลงตกหน้าผาไปแต่ด้วยไหวพริบอันรวดเร็วของซีเกิดนะครับมือของเขาเนี่ยก็ได้ไปคว้าเอาไส้ของเจ้าซอมบี้ที่ถูกกิ่งไม้แทงท้องอยู่เนี่ยห้อยโตงเตงอยู่กลางหน้าผา <laughs> ผมไม่รู้จะเล่ายังไงเพราะฉากนี้ผมโคตรขำเลยทีเดียวนี่มึงคิดได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยพอเห็นว่าซีเกิดมือไม่ว่างมันก็รีบคลานขึ้นไปและงับไปที่คอหอยของเขาแต่ตัวซีเกิดก็พยายามขัดขืนและใช้หัวกระแทกกระแทกกระแทกจนมันร่วงลงไปในที่สุดก่อนที่จะพยายามลากไส้ของไอ้ซอมบี้ตัวนั้นแต่ขึ้นไปบนหน้าผาได้สำเร็จและเริ่มปฐมพยาบาลโดยการเย็บแผลที่คอของเขาแบบสดๆกันเลยทีเดียวเลือดนี่พุ่งอัปรีดอัปรีดอัปรีดอะแถมตัวของซีเกิดยังได้แอบเข้าไปในถ้ำและหยิบเอาปืนกลเนี่ยมาติดที่เครื่องเจ็ตสกีของเขาอีกด้วยและเริ่มมุ่งหน้าเพื่อไปสมทบกับเหล่าเพื่อนๆของเขาโดยทันทีในส่วนของตี้ของสองสาวนั้นฮันนาก็ยอมเสียสละตัวเองเพื่อถ่วงเวลาพวกมันไว้และปล่อยให้ลิฟมุ่งตรงไปที่รถเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ตัวของลิฟเองเนี่ยดันถูกเจ้าซอมบี้นาซีตัวหนึ่งมาดักทางไว้ก่อนจะชกไปที่หน้าของเธอจนสลบไปในเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเธอเนี่ยกำลังถูกมันกระซวกไส้ออกมาอย่างเลือดเย็นและด้วยความที่ลีฟเนี่ยเห็นว่ายังไงกูก็ตายอยู่แล้วจึงพยายามเอื้อมมือไปหยิบระเบิดของมันและปลดสลักออกมาทันทีไอ้เจ้าซอมบี้ก็หันหน้ามามองกล้องแบบงงๆตูมจะมาแล้วนะเด็กๆตูมและในส่วนของฮันนาเองก็โดนพวกซอมบี้ไล่ฆ่าเหมือนกันเธอเลยตัดสินใจที่จะปีนต้นไม้ขึ้นไปแอบมันแต่ดูเหมือนว่าอีกาบนต้นไม้จะไม่คิดอย่างนั้นมันก็ร้องก้าก้าก้าและด้วยความหมั่นไส้ฮันนาจึงจับไปที่ตัวของอีกาแล้วก็ฟาดไปที่ต้นไม้ปัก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 จนในพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยหันมามองเธอแบบงงๆประมาณว่าเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยและเริ่มพุ่งตรงเข้าไปที่ต้นไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปฆ่าเธอแต่ฮันนาก็หักเอากิ่งไม้อันหนึ่งและโดดลงมากระซวกไปที่หัวของซอมบี้ตัวหนึ่งจนตายคาที่และเริ่มตัดสินใจที่จะวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปอยู่บนหน้าผาเมื่อเห็นว่าทางตันแล้วและไม่มีทางเลือกให้กับเธอมากเธอจึงใช้เท้ากระทืบไปที่ขอบของหน้าผาจนทำให้ตัวของเธอและตัวของไอ้ซอมบี้ตัวนั้นร่วงลงไปยังผืนหิมะด้านล่างโดยทันทีส่วนเจ้ามาร์ตินกับรอยเนี่ยเหรอพวกนี้ก็ได้วงแตกวิ่งหนีกลับมาที่กระท่อมเหมือนเดิมพร้อมๆกับพวกซอมบี้ที่รายล้อมไปทั่วบ้านรอยจึงใช้ความรู้และความฉลาดที่ร่ำเรียนมาจากการเป็นหมอจึงได้หยิบเอาขวดเหล้ามาทำเป็นระเบิดมาตลอบมาร์ตินก็ดีใจที่เห็นเพื่อนเนี่ยโคตรฉลาดคิดฉลาดเลือกดีใช้ไฟเนี่ยฆ่ามันให้หมดแต่เจ้าลอยก็ได้ใช้ระเบิดปาออกไปแต่แทนที่มันจะปาไปนอกหน้าต่างพี่แกก็ดันปาใส่กระท่อมตัวเองทั้งนั้น โอ้ยควายเอ้ยพอเห็นว่าไม่มีทางเลือกมากมาตินจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรขอความช่วยเหลือเขาบอกกับตำรวจว่าพวกเขาและเพื่อนๆอยู่บนเขาแถมกำลังโดนพวกซอมบี้ไล่แดกแต่ยังพูดไม่ทันจบนะครับไอ้พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดันวางสายไปซะก่อนเพราะคงไม่มีใครเชื่อเรื่องซอมบี้ถึงแม้จะมีหนังฉายให้ดูก็ตามไอ้เจ้าลอยก็ด่าเพื่อนว่าโอ้โหกูมีเพื่อนโง่แล้วเนี่ยไปพูดอย่างนั้นใครเขาจะเชื่อบอกไว้ดิว่าเราโดนมนุษย์ต่างดาวไล่ฆ่าไอ้เจ้ามาตินก็เถียงว่าก็ดีกว่าคนที่มันเผาบ้านตัวเองเหรอวะแต่เถียงกันได้ไม่นานก็ดูเหมือนว่ากระท่อมเนี้ยกำลังจะพังลงเรื่อยๆมาตินก็บอกให้ลอยเนี่ยรีบวิ่งหนีไปที่กระท่อมเล็กๆที่อยู่ข้างๆแต่เมื่อพวกเขาทั้งหมดวิ่งไปถึงห้องนั้นก็พบว่าเป็นห้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือพวกเขาทั้งสองคนจึงเลือกอุปกรณ์ที่ดูจะเหมาะมือมากที่สุดและเริ่มตัดสินใจที่จะทำสงครามกับพวกมันและในระหว่างที่การต่อสู้ระหว่างคนเป็นและคนตายกำลังเกิดขึ้นนะครับซีเกิดก็ได้ขี่เจ็ตสกีและเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาโดยการใช้ปืนกลยิงช่วยเหลืออีกแรงแถมยังโชว์ความสามารถในความหล่อเท่หล่อเท่ใช้สกีเหยียบมันตายไปตัวหนึ่งอีกด้วยแต่ด้วยความประมาทของเจ้าซีเกิดเองก็ทำให้เขาถูกซอมบี้ตัวหนึ่งแทงเข้าไปที่ด้านหลังและพวกมันทั้งหมดก็ลุกขึ้นมาและใช้มีดลุมแทงไปที่ตัวของเขาและพร้อมใจกันยกตัวของซีเกิดขึ้นมาและฉีกเขาเป็นชิ้นๆส่วนมาร์ตินและลอยที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็มีอาการแค้นอย่างมากทั้งสองคนก็ได้เข้าไปบวกประจันบานรอบสองก่อนที่จะฆ่าพวกมันได้อย่างมากมายแต่ในระหว่างนั้นนะครับด้วยความที่มาร์ตินเองไม่ทันระวังเขาก็เผลอไปสะบัดมือไปสังหารแฟนสาวของเขาอย่างฮันนาที่เธอเนี่ยได้รอดมาจากการตกเหวและด้วยความแค้นที่บดบังตาทำให้เขาเสียท่าถูกซอมบี้นาซีกัดไปที่แขนจนทำให้ลอยเข้ามาช่วยเหลือเขาไว้ได้ทันเจ้ามาร์ตินพอเห็นว่าตัวเองถูกกัดก็บอกกับลอยว่ากูต้องติดเชื้อแน่กูเคยดูในหนังเขาเลยพยายามที่ใช้เลื่อยมาตัดแขนตัวเองเจ้าลอยก็พยายามห้ามเพื่อนของตัวเองและบอกว่าวีเกิดถูกกัดมาเป็นวันมันยังไม่เป็นอะไรเลยนี่มึงจะบ้าเหรอแต่เจ้ามาร์ตินมันก็ไม่ฟังครับก็ยังดื้อใช้เลื่อยหั่นไปที่แขนของตัวเองจนขาดเรียกได้ว่าตัดกันสดๆณตรงนั้นเลยทีเดียวแถมพี่แกยังฆ่าเชื้อด้วยตัวเองลนไปที่แผลแขนขาดของเขาอย่างสดๆไอ้เจ้าลอยเห็นอย่างนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าดันมีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่เข้ามาและงับไปที่หำของมาร์ตินเจ้ามาร์ตินก็ร้องออกมาอย่างสิ้นหวังว่าไอ้ได้และเริ่มกระทืบเจ้าซอมบี้นาซีตัวนั้นจนจมดินส่วนไอ้เจ้าลอยเนี่ยเหรอก็ขำแทบตายแล้วบอกว่าคราวนี้มึงจะตัดหำตัวเองเปล่าวะเพื่อนซึ่งไอ้เจ้ามาร์ตินก็หันไปมองที่เลื่อยพร้อมกับบอกว่าเสียแขนเสียได้แต่ฉันไม่ยอมเสียหำแน่นอนแถมในตอนนี้ก็เหลือเพียงเจ้าหัวหน้าซอมบี้นาซีตัวเดียวไอ้มาร์ตินที่จ้องมันด้วยความแค้นก็บอกว่าฆ่าแม่งแต่ว่าเจ้าหัวหน้านาซีตัวนั้นก็ได้ใช้วิชาปลุกเสกจนทำให้ทั่วทั้งภูเขาสั่นสะเทือนไปด้วยความรุนแรงของพลังพร้อมๆกับการโผล่ออกมาของกองทัพนาซีซอมบี้และเมื่อเห็นอย่างนั้นใครล่ะจะไปอยู่ทั้งมาร์ตินและลอยต่างก็ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีกันเลยทันทีแต่คราวนี้คนที่ไม่รอดก็คือเจ้าลอยเพราะเจ้าหัวหน้านาซีที่แอบหยิบค้อนของเขาและได้วิ่งมาดักหน้าและใช้ค้อนฟาดไปที่ศีรษะจนทำให้ตัวของลอยมึนได้ที่และเสียหลักจนตัวของเขาไปแทงเข้ากับกิ่งไม้จนทำให้ไส้ของเขาหลุดออกมานอกจอกันเลยทีเดียวมาร์ตินที่แอบสังเกตเห็นการตายของเพื่อนเนี่ยเขาก็พบว่าจริงๆแล้วแต่พวกทหารนาซีพวกนี้มันตามมาเก็บสมบัติของพวกมันคืนเขาจึงพยายามล่อพวกมันให้กลับไปที่กระท่อมหลังเก่าที่ตอนนี้ถูกเผากลายเป็นซากหมดแล้วและเมื่อมาถึงเขาก็ยื่นกล่องสมบัติคืนให้กับพวกมันจนกระทั่งพวกมันทั้งหมดเนี่ยยอมปล่อยเขาให้เป็นอิสระและเมื่อมาร์ตินพยายามกระเสือกกระสนเพื่อพาตัวเองกลับไปที่รถและกำลังที่จะสตาร์ทรถเพื่อหนีออกไปจากที่นี่เขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อพบว่าบนรถนั้นดันมีเหรียญของพวกนาซีหล่นอยู่เหรียญหนึ่งทำให้เขาตกใจและอุทานออกมาว่าเจี้ยแล้วก่อนที่จะโดนพวกซอมบี้นาซีชกไปที่กระจกรถและเรื่องราวของ Dead Snow ก็ยังไม่จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าที่รับรองว่าโหดมันฮากว่าเดิมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ผีกระชากหัวนะจ๊ะ